สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องนะในช่วงรอบเย็นนะครับ ก็มาอีกแล้วพี่นะครับในในช่วงชุดนี้นะครับ ก็องค์ละสามร้อยบาทนะครับแล้วสามร้อยทุกรายการนะครับพี่พี่สามร้อยพร้อมส่งไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะเราแบบจัดแบบรวมส่งให้เลยพี่นะครับหน้าพระนะครับ เป็นหน้าพระหลัก ไม่ใช่พระย่อยนะครับนะหน้าพระหลากหลายเลยนะครับพี่พี่ท่านใดที่ชอบองค์ไหนใครไวใครได้ตามสไตล์ของเราพี่นะแผงจรพระเครื่องเก็บเงินปลายทางเดี๋ยวพี่ส่งฟรีทุกรายการนะครับไม่มีค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นมาเดี๋ยวผมเริ่มให้แล้วกันพี่นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชม รายการแรกนะครับรายการแรกเอ่อจัดให้แบบเล้าใจหน่อยนะจัดให้แบบเล้าใจหน่อยนี่เลยพี่นะครับขุดสระ ขุดสระหลวงปู่เผือกพี่ ขุดสระหลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วรักทองเดิม พี่ดูดิ รักทองเดิมนะครับโอ้โหเพิ่มเติมด้านหลังมีรอยจาน นะครับพี่พี่เพิ่มเติมด้านหลังมีรอยจานครับพี่ เอาสามร้อย สามร้อยแล้วก็อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นพระกุนะพี่นะครับ เอ่อข้อควายพระร่วงนั่งกรุข้อควายครับพี่ นะครับชัยภูมิชัยภูมิจ๋านะครับนะองค์นี้เนื้อตะกั่วสนิมแดงครับพี่ พระร่วงนั่งกุข้อควายนะครับนานๆจะเจอสักองค์นะ ไม่ค่อยได้มาพี่นะเออนานๆจะเจอสักองค์นึงนะพี่เนื้อจี๊ดจ๊าดเลยล่ะเนื้อจัดจ้านแบบนี้สามร้อยบาท นะครับพระร่วงนั่งกุข้อควายแล้วก็องค์นี้พี่นะพ่อพระไสย นะพระไสยหนองคายนะครับโอ้โหพี่เพชรเดิมๆเลยไหม พระไสยหนองคายพระสวยมากองค์นี้ ในเงี้ยพี่พี่พระเดิมพระสวย เห็นไหมพระเดิมพระพระสวยก็พี่เอา เอาสามร้อยแล้วกันนะครับโอ้โหนี่สวยจริงเนี่ย พ่อพระไสยเนี่ยนะครับโอ้โหพี่ผิวพรรณธรรมชาติ เดิมสักขนาดนี้ราคาสามร้อยไม่ราคาที่เบานะนะครับเป็นราคาที่ต้องใช้ว่าแบ่งปันกันนะครับแล้วก็ปู่ยิ้มโอ้โหนี่ดูง่ายจัดนะครับพี่ดูมวลสารแล้วกันนะครับพิมพ์อุ้มท้อง หลวงปู่ยิ้มพิมพ์อุ้มท้องนี่ครับนะดูง่ายๆได้เดิมๆครับพี่เนื้อด้านหลังมาเนื้อแบบเขาได้เนื้ออย่างกับสมเด็จเลยนะโอ้โหเนื้อปักมากเลยพี่เอ้ยนะครับนะราคานี้เขย่าใจเหลือเกินนะครับสามร้อยบาท นะครับจัดให้พี่ๆสมาชิกของเราเลยเอาไปสามร้อยนะครับ สามร้อยแล้วก็หลวงพ่อทาพี่นะหล่อพ่อทารุ่นแรกนะครับนี่คือหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับพ่อทาวัดพเนียงแตกครับพี่ เป็นร่องรอยการหล่อโบราณที่มีความชัดเจน นะครับเป็นร่องรอยการหล่อโบราณที่มีความชัดเจนครับพี่เอา สามร้อยบาท นะครับแล้วก็วัดเกตพิมพ์เข่าตุ่มเนื้อใสเนื้อมวลสารนี้พี่นะครับเนื้อหนึกนุ่มเห็นไหมนะครับเนื้อใสเนื้อมวลสารเนื้อหนึกนุ่มนะครับก็ผ่านการใช้มาบ้างนะพี่นะเล็กๆน้อยๆนะพี่นะขูมวลสารเป็นก้อนเลยนะครับโอ้รอยปูแตกรอยหนอนด้นมาครบจริงๆครับพี่สำหรับองค์นี้นะ สามร้อย วัดเกตพิมพ์เข่าตุ่ม สามร้อยบาทนะครับโอ้โหนี่ ใช่ว่าสุดจริงพี่เออสุดจริงเลยนะครับแล้วก็องค์นี้พี่นะครับอันนี้เขาเรียมจับขอบมานะผมว่าน่าจะเป็นเนื้อ แต่มันเก่าจนน่าจะเป็นเนื้อทองแดงมาหูดูดูความเก่าแล้วกันอันนี้คือความเก่าที่ไม่สามารถอธิบายได้เลยดูความเก่าเลยเห็นไหมเก่าเดิมๆคราบทองบางๆด้วยพี่นะครับ เอาสามร้อยแล้วกันเหรียญหลวงพ่อเดิม ราคานี้นะครับกรุบกริบเลยพี่ขนมนะครับขนมเลยดิกรุบกริบนะครับสามร้อยบาทนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนี่นิยมต้องแบบนี้ครับพี่นะครับสวยคมชั้นลึกนะครับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมโอ้จีวรด้านข้างไหมสอดเป็นชั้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 นเนื้อเขาสวยเนื้อเขาเดิมเนื้อเขาธรรมชาตินะครับรอยช่อเดิม ร่องรอยช่อเดิม เอางี้แล้วกันสำหรับองค์นี้นะองค์นี้เอา เอาสามร้อยนะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอยู่ในกรอบนะครับเขาเลี่ยมเลี่ยมใสไว้เลยนะครับแล้วก็เบตง หลวงปู่ทวดน้ำปู่ทวดเบตงโอ้โหเบตงเนื้อสวยนะครับพี่พี่จ๋าดูเนี่ยเนื้อสวยเนื้อเดิมเห็นไหมเบตงนะครับแล้วก็มี number ด้านล่างเนี่ยเห็น number ตอกไว้เนี่ย นะครับเห็นแบบแผ่วๆลางๆเขาเลี่ยมพลาสติกแขวนใช้อยู่ไงพี่นะครับเออเขาเลี่ยมพลาสติกแขวนใช้นะครับก็จะเห็นแบบรางๆแบบเนาะเออก็ยังพอเห็นอยู่อะนะครับแต่ ได้เก่าแน่นอนพี่นะครับพี่พี่จ๋าพี่พี่ได้เก่าแน่นอนครับพี่ เนี่ยนะครับได้เก่าแน่นอน เอา เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับแล้วก็องค์นี้ องค์นี้เป็นพระปิตาครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้พี่นะครับเป็นพระปิตานะครับเป็นพระปิตาซึ่งผมไม่มั่นใจว่าเป็นที่ไหนนะนะครับเป็นรูปรูปแบบฟอร์มพระปิตาเลยนะครับแล้วเนื้อเป็นก้อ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 นพี่นะเป็นพระลึกลับเลยล่ะนะครับองค์นี้ยังไงก็ชัดเจนนะพี่พี่แค่หาที่นั่นเองพี่เป็นรูปทรงรูปแบบพระปิตานะ เนี่ย เห็นไหมเป็นรูปทรงรูปแบบพระปิตาเลยพี่ สามร้อยบาท นะครับสามร้อยบาทแล้วก็พระร่วงครับพี่นะพี่ดูหน้าตาพระร่วงเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าขึ้นกู่ไหน นะครับพี่พี่ผมไม่มั่นใจว่าขึ้นกรุไหน เห็นไหม ผมไม่มั่นใจนะครับว่าขึ้นกรุไหนแต่ที่รู้กรุไหนก็ได้พี่ถ้าถ้าถ้าสนิมแดงแบบนี้พี่นะดูไข่ดิไข่เป็นเม็ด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 เห็นไหม นะเห็นไหมเห็นไข่ไหมไข่เป็นเม็ดแล้วก็อีกอย่างนึงคืออะไรวะพี่ นี่คือธรรมชาติ เห็นไหม เนี่ย คือธรรมชาติครับพี่นะครับด้านด้านหลังเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าคล้ายๆหลังกาบหมาก นะครับเออหลังกาบหมากอาจจะขึ้นน้อยแต่บางทีเราไม่ไม่ไม่รู้กูจริงๆนะครับอันนี้ขออนุญาตใช้คำว่าได้มาเดิมๆเดียวเอาสามร้อยพระร่วง น่าศึกษาและน่าสะสมสามร้อยบาทนะครับองค์นี้น่าจะเป็นเทวรูปนะเป็นสังกระจายไหม เนี่ยเป็นเทวรูปพี่ดูเนื้อดิหูยฝุ่นยังจับอยู่เลยอะนะพี่พี่จ๋าฝุ่นยังจับอยู่เลยพี่นะเป็นเทวรูปนะพี่นะเป็นพระสังกระจายอาจจะเป็นอของขุดของอะไรเงี้ยนะนะครับนะอาจจะมีความแปลกดูดิ เก่ามากครับพี่สังกระจายนะไม่ใช่แบบของทั่วไปพี่นะเออไม่ใช่แบบเออใหม่ๆนะครับนะนี่ไม่ใช่พี่นี่เก่าถึงยุคแน่นอนนะครับอาจจะเป็นของอยุธยาเอา สามร้อยบาทนะครับเพิ่งไปได้มาเลยพี่นะครับแล้วก็ฤาษีหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า นะครับนี่ครับพี่นะครับปู่ฤาษีนะนะครับเออปู่ฤาษีครับพี่นะครับปู่สุขปากคลองมะขามเฒ่า โอ้ดูเนื้อดิ ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติจ้ะพี่นะครับองค์นี้นะ เอา เอาสามร้อยนะครับสามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อกวยที่พี่นะครับอย่าไปย่อนนะครับนี่ครับพี่หลวงพ่อกวยนะพี่นะ นะคุณแผนชมตลาด นะครับโอ้โหนี่สวยจริง เห็นไหมพี่อันนี้สวยจริง แล้วคุณแผนชมตลาดหลวงพ่อกวยนะ พ่อกวยเอาเนื้อผงน้ำมันด้วยนะพี่นะเนื้อผงน้ำมันด้วยเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับหลวงพ่อกวยพี่เนื้อผงน้ำมันนะ จัดได้จัดไปแล้วกันเอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็หูยานลพบุรีพี่ เนี่ยพี่พี่ดูวงนี้ดินะครับสำหรับหูยานนะ เนี่ย ลพบุรีนี่เนื้อตะกั่วสนิมแดงนะเนื้อออกสนิมแดงก็พี่นะมีอาจจะมีรอยปีรอยแยะรอยร้าวรอยลั่นนะครับซึ่งเป็นร่องรอยธรรมชาติพี่ เห็นไหมเนี่ย โอ้โหเฮ้ยเดิมจริง สามร้อยบาทนะครับ แล้วก็กลักไม่ขีดองค์นี้เจ้าของเดิมเขาแขวนลวดไว้ในวินาเออเขาถักลวดแขวนไว้แล้วก็นำไปเลี่ยมพลาสติกสามห่วงเพื่อจะไว้แขวนตรงกลางครับพี่นะครับนะอันนี้เป็นกลักไม่ขีดครับพี่นะหลวงปู่ทวดเลยเนื้อว่านดูง่ายๆเลยพี่อยากย่ายยังขึ้นด้านในอยู่เลยไหมนะแล้วเป็นใหญ่ๆๆๆนะอยากย่ายยังขึ้นด้านในอยู่เลยพี่นะครับวันนี้เก่าจริงเก่าจริงและเก่ามากนะไปพี่เก่าจริงและเก่ามากนะครับอันนี้จะเป็นกลักไม่ขีดนะซึ่งเจ้าของเดิมเขาพันลวดไหมพันลวดไว้แต่เขาก็ไปเลี่ยมพลาสติกนะพี่นะเออเลี่ยมพลาสติกเพื่อจะไปแขวนสามห่วงนะพี่นะแขวนองค์เดียวสงสัยเขาไม่ชอบนะพี่นะเออสงสัยชอบทำสามห่วงแล้วก็แขวนอีกองค์ด้านล่างนะครับนะเพื่อเพิ่มพุทธคุณให้กับตัวท่านนะครับองค์นี้สวยมากนะครับนะสวยมากครับพี่กลักไม่ขีดสามร้อยบาทนะน่าใช้นะจริงๆก็น่าใช้นะครับเออน่าใช้เลยล่ะสำหรับหลวงปู่ทวดนะเป็นพระที่ยอดยอดนิยมแนวนะเบอร์ต้นๆระดับประเทศนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่ สำหรับองค์นี้นะครับนะนี่ดูนี่สำหรับองค์นี้เป็นพิมพ์เส้นได้ นะครับนะเป็นพิมพ์เส้นได้ เนี่ย ดูเนื้อเนี่ย นะครับพิมพ์เส้นได้เลยพี่นะครับโอ้โหแล้วถ้าเนื้อแบบนี้จะยอมได้ยังไงพี่ดูเนื้อดิ เห็นไหม เนี่ยแล้วเนื้อแบบนี้จะยอมได้ยังไงพี่นะพิมพ์เส้นได้นะ เส้นได้นี่เนื้อปึ๊กเลยไหมเอาสามร้อยมานะครับเส้นได้ใหญ่บางขุนพรหมเนี่ย สามร้อยบาทนะครับเส้นได้ใหญ่แล้วก็องค์นี้เป็นหลวงพ่อเดิมครับพี่เนื้อเหลืองในวินาคาบเหือคาบใครยังคงเดิมอยู่เลยมานะครับพี่พี่คาบเหือคาบใครยังคงเดิมอยู่เลยพี่นะครับหลวงพ่อเดิมเนื้อเหลือง พ่อเดิมรอยหูรอยจานนี่ก็สุดแล้วนี่ดูเน่เน่ดูรอยจานเนี่ยเดิมไม่เดิมพี่ดูรอยจานได้เลย สามร้อยเท่านั้นที่หวั่นไหวนะครับจะจัดให้กับพี่ๆสมาชิกของเรานะครับแล้วก็รูปหล่อ รูปหล่อหลวงพ่อไปนะครับนะเป็นรูปหล่อโบราณครับพี่ซึ่งมีข้าวเหือข้าวใครข้าวเขียวนะครับนะซึ่งเป็นร่องรอยการหล่อโบราณที่เป็นธรรมชาตินะร่องรอยการหล่อโบราณที่เป็นธรรมชาติรอยตะไบเดิมๆองค์นี้ผมเอา สามร้อยบาท นะครับพี่พี่รูปหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพง เอาไปสามร้อยนะครับองค์นี้ก็พี่นะครับเป็นพิมพ์คู่ เนี่ยเป็นพิมพ์คู่พี่ดูคาบเดี๋ย นะครับพี่พี่จ๋าดูคาบเดี๋ยวดูคาบดูธรรมชาตินะครับเป็นพิมพ์คู่ เห็นไหมเป็นพิมพ์คู่แล้วก็ด้านหลังคือนี้ผมว่าน่าจะลงกุนะนะถ้าใจจริงนะผมว่าน่าจะอ่าน่าจะลงกุ เนี่ยชัดเจน และเป็นธรรมชาติ เห็นไหมลงกุชัดเจนและเป็นธรรมชาตินะพี่เป็นพิมพ์พายคู่ เอา สามร้อยบาทนะครับผมว่าได้เป็นบางขุนพรหมนะผมเอาสามร้อย สามร้อยบาทแล้วก็องค์นี้ในพิดาเหรียญ รูปทรงเสมาในพิดาเออเหรียญรูปทรงเสมาเป็นของหลวงพ่อไป แนวพี่พี่รูปทรงเสมานะหล่อโบราณเนื้อแดงแป๊ดเลยนะเออเนื้อแดงๆเลยล่ะ เนื้อแดงเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติดูดิ เอาสามร้อย สามร้อยบาทนะครับองค์นี้น่าจะเป็นบางขุนพรหมครับพี่นะเป็นพิมพ์นอนนะครับเป็นพิมพ์นอนเขาลงรักปิดทองไว้ บางขุนพรหมก็พี่พิมพ์นอนนะ เนี่ย ดูเนื้อดิ เห็นไหมดูเนื้อดิ พิมพ์นอนนะ โอ้โหไม่ธรรมดาแน่นอนพี่ สำหรับพิมพ์นอนนะ เนี่ยลงรักปิดทองนะ เอา เอาเท่าไหร่ดีพี่เอาเออเอาเท่าไหร่ดีเอาไป สามร้อยบาทนะครับโอ้โหพิมพ์นอนสวยมากพี่ดูเนื้อดิ นี่ผมเอาพระแบบไม่ได้พระย่อยนะครับนะที่นำมาให้นี่เป็นพระหลักๆทั้งนั้นเลยพี่นะครับไม่มีพระย่อยเลยดูเนื้อเนี่ยนี่ดูคราบว่านองค์นี้เนี่ยดูง่ายๆเลยพี่เห็นไหมเนี่ยพิมพ์พระรอดเนี่ย นะครับเห็นไหมดูคราบน้ำว่านได้เลยพี่นะครับว่านขึ้นมาเป็นคราบเป็นฝ้าเป็นไข่เลยอะ เนี่ย นี่คือหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดนะ นะครับเนื้อก็ชัดเจน ทรงก็ชัดเจนพิมพ์ก็ชัดเจน เอา สามร้อยบาทนะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์พระรอดสามห่วง นะครับสามห่วงแล้วก็ซุ้มกอ ซุ้มกอต้องขออนุญาตใช้คำว่าซุ้มกอเดิมๆอะนะครับนะดูดิ เนี่ยซุ้มกอขออนุญาตใช้คำว่าซุ้มกอเดิมเลยพี่ เห็นไหมซุ้มกอเดิมพี่นะเพิ่มเติมคือแบบโอ้โหสุดๆสำหรับซุ้มกอนะไม่ใช่ธรรมดาทั่วไปแน่นอนพี่นี่ดูดิ โอ้โหพี่ดูเนื้อเนี่ย ในพี่พี่จ๋าพี่ดูเนื้อนี่เอา สามร้อยซุ้มกอ ซุ้มกอแล้วก็องค์นี้พี่นะครับเขาเรียกว่าฐานคู่บางขุนพรหม นะครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่ครับพี่โอ้โหดูเนื้อเลย เป็นไงจัดให้ไม่คือไม่ใช่พระย่อยอ่ะนะครับก็กล้าพูดตรงนี้ว่ามันไม่ใช่พระย่อยนะครับนะพระหลักๆทั้งนั้น ทางเราจัดให้นะครับอ่าพระหลักๆทั้งนั้นทางเราจัดให้เนี่ยพี่ดูเนื้อพระดูหน้าพระได้เลยนะครับสวยเดิมและธรรมชาตินี่ฐานคู่บางขุนพรหมนะสามร้อยบาท นะครับสามร้อยแล้วก็หลวงปู่ทวดครับพี่นะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ชะลูดเนื้อเนื้อว่าน นะครับเนื้อว่านพิมพ์ชะลูดเนื้อสวยสวยพี่นะครับเนื้อว่านเขานะนะพิมพ์ชะลูดนะครับโอ้โหพี่นะครับเจอแบบนี้ไม่จัดก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะครับพระประหลักทางเราจัดให้ นะครับพี่พี่พระประหลักทางเราจัดให้นะครับเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็สมเด็จครับพี่แนวสำหรับสมเด็จองค์นี้ แนวนะพี่พี่จ๋าสำหรับสมเด็จองค์นี้นะครับนะดูดิ เนี่ย สวยนะครับได้สวยได้เดิมได้ธรรมชาติ อันนี้เป็นพิมพ์ปกโพ นะครับเป็นพิมพ์ปกโพเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นของบางขุนพรหมพี่มีตายางบางรางเนี่ยเห็นไหมเนี่ยดูตายางเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเป็นเห็นตายางไหมเป็นดวงดวงเนี่ยนี่คือตายางนะเห็นไหมเนี่ยเนี่ย นะเป็นปกโพบางขุนพรหมครับพี่นะบางขุนพรหมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะเจ้าของเขาแขวนแขวนลวดไว้พี่คนโบราณนะนะนะเออคนโบราณนะพี่เจ้าของเขาแขวนลวดไว้นะครับเอาสามร้อยแล้วกัน สามร้อยบาทนะครับบางขุนพรหมครับพี่นะครับบางขุนพรหมสามร้อย อันนี้เป็นเนื้อเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อว่านสบู่เลือดมีเนื้อออกแดงนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก้าเจ็ดพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นเนื้อแดงนะฮะอ่าเป็นเนื้อแดงครับพี่นะครับว่านสบู่เลือดอันนี้เก่าแบบว่าเขาเรียกอะไรเก่ายันกรอบอะพี่นะครับไม่ได้เก่าแต่องค์พระนะพี่นะเก่ายันกรอบนะครับ เนี่ยเดิมแล้วธรรมชาติจริงๆเอา เอาสามร้อยว่านสบู่เลือด แล้วก็พิมพ์ใหญ่บางขุนพรหมครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ในพี่นะครับน่าจะเป็นของบางขุนพรหมอ่ะ โอ้โหดูเนื้อดิพี่สมราคาจริงๆแนวสำหรับองค์นี้นะคือเนื้อเบามากนะครับนะแล้วก็เขาได้ราคาเบานะพี่นะเออราคาเบาแล้วเนื้อหนึบหนับมาก นะครับในราคาแบบนี้ไม่มีแน่นอนครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้นะไม่ได้ใส่กรอบด้วย นะครับพี่พี่จ๋าองค์นี้ไม่ได้ใส่กรอบด้วยในราคาเบาๆเลย เอาสามร้อยบาทนะแต่ถุนตัวผมว่าน่าจะเป็นวัดระฆังหรือเปล่าแก่ตังอิ้วหน่อยองค์นี้เป็นวัดระฆังแล้วกันในพี่ดาววัดระฆังแก่ตังอิ้วนะครับนะเอาสามร้อยบาทนะครับวัดระฆังแก่ตังอิ้วแล้วก็รูปหล่อหลวงพ่อเงินเนี่ยพี่นะครับพิมพ์ขี้ตา แล้วสามชายขี้ตาครับพี่โอ้ยตาเป็นเม็ดเม็ดเม็ดเลยพี่นะครับนะหล่อโบราณเดิมๆพิมพ์ขี้ตาครับพี่ นะครับนะพี่จ๋าพิมพ์ขี้ตา ขี้ตาเอาสามร้อย นะครับพี่พี่องค์นี้นะพิมพ์ขี้ตาเอาสามร้อยบาทนะครับสามร้อยแล้วก็นี่เลยนะสำหรับองค์นี้นะครับองค์นี้จะเป็นเอ่อ วัดเกตครับพี่ดาววัดเกตองค์นี้น่าจะเป็นของโพเกียบไหมโอ้ดูเนื้อดิ เห็นไหมดูเนื้อดิ น่าจะเป็นของโพเกียบไหม โอ้หนึบมากหนึบมากนะครับนะเออหนึบและหนึบมาก เอา สามร้อยบาทเนี่ยวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่พี่ท่านสนใจรายการไหนนะสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ